สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเหมียวศรีมื้อนี้สวรรค์จันทโคลบอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เหมียวศรีเลิกงานมาแล้ว พอดีมีหมู่เซิญไปออกงานการ่าดินเนอร์ว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยสิโอ้ยหลังจากเลิกงานแล้วก็เมียคักเด้ บ่อยากไปปานใดก็ต้องไปแบบคน ดังอ่ะผู้ใดก็ฮักน่ะ <laughs> ในวงเล็บบ่มีจักคน ว่าที่นี่เหมียวศรีก็เลยสิมาเป็นบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์หยังว่าติ การแต่งหน้านะคะแต่ข้อยสิแต่งหน้าเป็นการ่าดินเนอร์เด้อมื้อนี้ จักหน่อยนี่แหละตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วค่ะสองทุ่มเยอรมันนี่กำลังแจ้งดังปังเลยค่ะ คนละฮอด4 ทุ่มคอยจงคอยตะวันตกดินนะคะ การแต่งหน้าเนี่ย <coughs> ง่ายๆนะคะเด้อ ขั้นตอนแรกลงรองพื้นก็เลย อันนี้อันคิ้วข่อยมันแหว่งหยังว่าติเพราะว่าข่อยเฮ็ดงานแล้วมันก็แหว่งเซ็ตจังซี่นะคะเซ็ตมันเหี่ยวออกนะเซ็ตจังซี่เซ็ตจังซี่นะคะเนาะมาที่นี่มันก็แหว่งออกเหลือครึ่งนึงอีกสองข้างก็ต้อยข่อยก็ปล่อยตาอีหยังก็ข่อยก็ตาทางปล่อยวัดแล้ว ขั้นตอนแรกแล้วค่ะรองพื้นค่ะ รองพื้นนะคะอยากขาวค่ะเพราะว่างานเป็นงาน <laughs> บนขึ้นมันสี บนขึ้นมันสีนี้ได้ โอ้ยลูกก็ได้ลูกก็กวนเนาะ นั่นแหละก็สิรองพื้นลงไปมันนี่มันย่ำมันขึ้นนี่ค่ะมันจะได้ออกแสงคนจะได้เห็นหน้าแบบว่าลอยมากเลยค่ะเด้อลองไปเลยค่ะ บ่ได้ว่าเลยนะว่าอีหลีเด้อ <coughs> วิธีการเขียนคิ้วเนี่ยนะคะตอนนี้นะเขาบ่ให้เขาบางคนนี่มักซักคิ้วสินะคะมักซักคิ้วสินะคะ เขาบอกนะคะมันบ่อินเทรนด์ เดี๋ยวนี้เขามักคือจังมันชมพูอารยาไอ้ฮาเกะนี่เขาสิมักเฮ็ดคิ้วอย่างนี้มันสิเป็นสั้นๆๆคือจังขนเนาะ แต่ข่อยสิบ่เฮ็ดข่อยก็สิเฮ็ดจังซั่นล่ะค่ะ เนี่ย สั้นๆจังซี่นะ ส่วนคิ้วเนี่ยจะก็เขียนไปแล้วจะเอาโค้งปานใด พู้นน่ะโค้ง โค้งเส้นตาหน่อยนะคะคันโค้งธรรมดานี่บ่มีผู้ใดสนใจ ตรงโค้งเราก็ไปเป็นขั้นสอน <laughs> ขั้นสอน <laughs> เอาขั้นสอนจังน้อยนะคะ โค้งมาใส่หน่วยตายของนี่มันสิแทงถึง เออ โอ้แต่งไปบ่ได้แล้วพี่น้องข่อยหัวเราะจักว่า คิ้วนั้นมันอินเทนต้องเขียนแม่งซี่แล้วก็เด้อข่อยบ่มีกระจกข่อยก็บ่ถนัดโอ้เนาะ แต่งธรรมดาคนสิบ่ได้ เออนี่แหละคันคิ้วอินเทรนด์นะก็เด้ออยู่ในเยอรมันนี่บ่มีผู้ใดคือ ต้องบ่คือผู้ใดโอ้ยมันคือหาดีแต่ละฮะ มื้อนี้ยังก็มาสิสอนอะไรนะ บิวตี้บล็อกเกอร์นะคะ ดินสอนี่นะคะมันย่านหมอดำแทนนี่พวกจะให้พวกจะเอาหินหมอนะคะขี้หินหมอมาทาจะได้ดำเพิ่มเติม ส่วนขนตานี่ก็ นี่ค่ะให้มันเขียนขึ้นจังซี่เขาจะได้มีขนตาค่ะ มันยังบ่ออกเลยฮะ งานการ่าดินเนอร์นี่ ดินสอกาตาข่อยแล้ว ข่อยไปเอาซอดินข่อยไปเอาดินสอมาใหม่แล้วพี่น้องนี่ดินสอข่อยคันบ่ถิ่มคันว่าเบิดข่อยบ่ถิ่มเด้ข่อยเป็นคนเสียดายของเด้สันจิกอยู่พี่น้อง <laughs> เป็นประหยัดกัน ประหยัดได้ขีดที่บ่พี่น้อง อะไรเขียนไปค่ะอันนี้ขนตา โอ้มันเขียนบ่ออก มันค่าแปลง นี่แหละค่ะต้องเขียนไว้คือหมู่นะคะเนาะ เห็นป่ะค่ะหน้ามันก็สิเนียนหม่องนี้มาแล้วค่ะอันคิ้วหม่องนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าตรงนี้มันจะเป็นขนตาแบบสั้นนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นคิ้วแบบว่า หนาเนียนนะคะ สวยงาม ตอนกลางคืนนี่คนเห็นเลยการเขียนคิ้วเนี่ยนะคะ คนเฮานี่ค่ะสิคนเฮานี่นะคะสิมีเสน่ห์ย้อนคิ้วนะคะแต่เขียนบ่ดีบ่งามเนี่ยคนก็สิบ่เหลียวเบิ่งนะคะต้องเขียนให้คนเหลียวเบิ่ง <laughs> มันถึงสิอันยังก็ต้องเขียนให้คนเหลียวเบิ่งมันถึงสิเป็นจุดเด่นนะคะ มันกล้องอยู่ทางใดวะโอ้กล้องอยู่ทางนี้คนเราเลี้ยวเบิ่งแต่ตรงกลาง <coughs> แต่มันบ่พอมันก็สิบอก เขียนขนตานะคะ ขนตาปลอมขี้ข้านติดกาวติดตาเวลาดึงออก กาวติดตานะคะ นี่คือขนตาปลอมนะคะโอ้คนละแต่งวัฒนแต่งค่ากองก็ต้องเอากระจกมา เขียนตาเป็นสิล่ะค่ะมันจะเป็นขนตานะ <coughs> ไปนี่ ปากนี่ต้องแดงไว้ก่อนนะคะเนาะ <coughs> ต้องทักเกินปากนะคะคือเองเจลีนาเจลลี่นะคะ ต้องเฮ็ดปากง่ายๆนะคะนะ ถ้าเฮ็ดปากง่ายเนี่ยมันสิ มันโมเหมาะสมนะเพราะว่าคิ้วมันเท่าเด่นอยู่แล้วนะ ปากเขาต้องบานพาวเวอร์นะคะ ปากต้องใหญ่โอ้กระแต่งวัฒนัด ต้องกระจกมากหมดลัง อ่างเฮ็ดปากง่ายๆยิ่งเสียนะคะ แองเจลิน่าโจลีค่ะ โว้เซ็กซี่ครับ เอายังไงกันน่ะ เห็นเนาะคอยลองมาคักคอยว่าจะเฮ็ดปากยะพี่น้อง มันสิยิ้มลงมาแล้วคันเฮ็ดใหญ่คือจังแองเจลิน่าโจลี มื้อนี้ข่อยว่าเบิดข่อยเบิดแห้งว่าข่อยเฮ็ดงานเบิดเนื้อก็น้ำลูกค้าเบิดเนื้อ เฮาก็ เติมไปจักหน่อย มันสิคือแองเจลิน่าโจลีเกินไป นะคะ คนงามแต่งยังไงงามนะคะ ห้ามกันบ่ได้ <coughs> ผู้หญิงนี่นะคะเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงมีเสน่ห์นะคะต้องเติมไฟนะคะ ไฟหน่อยๆนะมันบ่ ไฟหน่อยๆคือจังหยังก็อันเฮเลนนะคะ น้อยหลายว่า บ่เด่นค่ะต้องเอาใหญ่ๆ เสน่ห์เลยนะคะ ตรงนี้นะ คิ้วเนี่ยคันบ่เขียนจังซี่คนสิบ่เลียวเบิ่งนะคะ เขาต้องหาจุดเด่นให้เจ้าของเพราะเขาเป็นผู้หญิงมาแล้วค่ะ นะฮะปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มนะคะเฮ็ดเจาะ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 จังซี่นะคะอย่าปัดลั่นอย่าเฮ็ดจังซี่นะคะ เขาสอนผิดวิธีเขาที่เขาให้ยิ้มเสีย เขาสอนผิดวิธีเขาต้องเจาะเจาะ <laughs> เจาะเจาะ เจาะเจาะสีก็ยังดากลิง เอามาเป็นก็เป็นบาทแต่คือนี่แหละเจาะเจาะเอานะคะห้ามปัดจังซี่ห้ามยิ้มจังซี่เขาสอนผิดวิธีนะคะ เจาะเอาคือดากลิงนี่ค่ะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ สนใจ โอเคป่ะค่ะ รู้สึกว่าสิขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะ นั่นแหละ ปล่อยผมกันเลยป่ะนี่ กว่าที่ไป เบิ้ง ก็เฮ็ดทรงธรรมดามันสิบ่เล่าใจต้องเฮ็ดทรงกาลาดินเนอร์เฮ็ดเพ้อเบ้อบานเพ้อไปงเสียไปงเสีย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ มาแล้วเรียบร้อย โอ้งามเลยว่าจะกว้าง เอาสนิทแหละค่ะพวกหอมปากหอมคอนะกันเนาะไป <laughs> ก็สิไปแล้วก็สิถ่าโดนไปส่งนี่แหละค่ะ กันทั้งยางเข้าไปในงานนี่ทุกคนสิแบบว่าพุ่งความสนใจมาหาเฮาเลยเพราะว่าเฮา เด่นนะคะเด่นบอกก็ได้ คนมันสวยยัง มันเป็นสิล่ะค่ะ เอาเท่านี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ถวายบังคมไปกัน
Ja, er hat in seinem Office 2100 Hass gesehen, dass er an seinem Account er, ja, nicht mal alle Rang 30 hat. Er hat zum Beispiel Gale und Nani scheinbar noch gar nicht gepostet im Video, hat er einfach nicht gefeiert oder so. Echt, ne? Also, die ist da einfach wirklich so ultra krank den Rekord so. Und. Oh, lol!
Alter, wie viel ist das? Ist das? Was? Es sind einfach mal 6000 Star Points. Junge, das ist richtig heftig. Für eine Powerplay Season eben. Wir haben 1165 Powerplay-Punkte erreicht, auch wie ihr sehen könnt. Und Alter, das ist so heftig, Digga. 3, 2, 1 und go! Oh mein Gott, Leute, schreibt mal rein, wie viele